คุณเชื่อหรือไม่ว่า มีครอบครัวหนึ่งที่หนีรอดมาจากนรกบนดินในประเทศจีน พวกเขาคิดว่าจะได้เริ่มต้นใหม่อย่างสงบในประเทศไทย แต่กลับพบเรื่องราวที่ไม่อาจอธิบายได้ด้วยเหตุผลใดๆ เงาลึกลับตามหลอกหลอนทุกค่ำคืน รอยไหม้ประหลาดที่โผล่ขึ้นเองโดยไม่มีที่มา และเสียงจากใครบางคนที่ไม่ควรมีอยู่ในร่างของลูกน้อย ความลับดำมืดของตระกูลนี้กำลังจะถูกเปิดเผย คำสาบานที่สืบทอดข้ามพรมแดน อาจเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล ถ้าคุณอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และทำไมครอบครัวนี้ถึงต้องเผชิญชะตากรรมสุดสยอง ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียว กดติดตามกดกระดิ่งและรับชมเรื่องราวเต็มๆได้เลย ค่ำคืนอันหนาวเหน็บในเมืองเล็กๆของจีน พ่อแม่และลูกน้อยต้องนอนอัดกันในห้องเล็กที่มืดทึบ แสงไฟสลัวลอดผ่านหน้าต่างที่เต็มไปด้วยฝุ่นและรอยแตก กลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นควันถ่านทำให้หายใจแทบไม่ออก เสียงเคาะประตูดังขึ้นกลางดึก เสียงนั้นหนักแน่นเหมือนจะพังบานไม้เก่าๆลงมา หัวใจของทุกคนเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับตัว เช้าวันต่อมา ครอบครัวนี้ตัดสินใจหนีออกมาให้ไกลที่สุด รถบัสเก่าๆพาพวกเขาออกจากเมืองผ่านเส้นทางที่ยาวและเปลี่ยว เสียงเครื่องยนต์ดังสั่นสะเทือน แต่ก็ยังดีกว่าต้องอยู่ต่อ เมื่อพวกเขามาถึงประเทศไทย สิ่งแรกที่สัมผัสได้คืออากาศอบอุ่น และกลิ่นหอมของอาหารริมทาง ทุกอย่างแตกต่างจากสิ่งที่เคยเผชิญ แต่ความสบายใจนั้นอยู่ได้ไม่นาน คืนแรกที่เข้าพักในห้องเช่าราคาถูก เด็กน้อยสะดุ้งตื่นกลางดึก เขาบอกว่าได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนอยู่รอบห้อง เสียงนั้นชัดเจนเกินกว่าจะเป็นภาพฝัน พ่อรีบเปิดประตูออกไปดู โถงทางเดินว่างเปล่า มีเพียงแสงไฟสีส้มกระพริบกระพริบจากหลอดเก่าๆ กับความเงียบที่กดดันจนขนลุก แม่เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ ผ้าม่านในห้องขยับไหวทั้งที่ไม่มีลม เสียงหายใจแผ่วเบาดังขึ้นจากมุมมืด ทุกคนจับมือกันแน่นไม่กล้าพูดแม้แต่คำเดียว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นทำให้พวกเขาแทบหยุดหายใจ ม่านสีซีถูกดึงออกอย่างแรง ทั้งครอบครัวผงะถอยหลัง แต่สิ่งที่เห็นกลับไม่ใช่คน เป็นเงาร่างดำคล้ายมนุษย์ ไม่มีใบหน้า ยืนอยู่ตรงมุมห้อง นิ่งเงียบแต่แผ่พลังบางอย่างที่ทำให้ทุกคนหายใจไม่ทั่วท้อง เด็กน้อยร้องไห้ออกมาเสียงดัง แต่ทันทีที่เสียงสะอื้นดังขึ้น เงาร่างนั้นกลับหายวับไปต่อหน้าต่อตา เหลือเพียงกลิ่นเหม็นไหม้คลุ้งอยู่ทั่วห้อง พ่อพยายามปลอบทุกคน บอกว่าอาจเป็นเพียงภาพลวงตา แต่หัวใจของเขากลับสั่นระรัวไม่หยุด ฝ่ามือเย็นเฉียบไปด้วยเหงื่อ คืนนั้นไม่มีใครได้นอนอีกเลย แสงเช้าสาดส่องเข้ามา แต่แทนที่จะรู้สึกโล่งใจ กลับพบรอยไหม้สีดำบนพื้นไม้ตรงมุมห้อง ร่องรอยที่ไม่ควรมีอยู่จริง แม่มองรอยนั้นแล้วตัวสั่น เธอมั่นใจว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนไม่ใช่ฝัน และนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ของสิ่งที่ครอบครัวนี้ต้องเผชิญในแผ่นดินที่คิดว่าจะปลอดภัยวันถัดมา ครอบครัวนั้นย้ายออกจากห้องเช่าทันที แต่สิ่งที่น่าขนลุกคือ รอยไหม้สีดำกลับตามมาปรากฏที่พื้นห้องใหม่เช่นกัน พ่อพยายามหาคำอธิบาย เขาเดินถามเจ้าของตึก แต่เจ้าของเพียงแค่ยิ้มจางๆ และตอบเบาๆ ว่าไม่ใช่ห้องนี้หรอก แต่เป็นเงาที่ตามคุณมา คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ แม่รีบกอดลูกแน่น เด็กน้อยเริ่มตัวสั่นไม่หยุด เหมือนเขาเห็นอะไรบางอย่างที่คนอื่นมองไม่เห็น คืนที่สองในห้องใหม่ เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันช้าลง หนักหน่วง เหมือนมีบางสิ่งพยายามบุกเข้ามา พ่อหยิบเก้าอี้ไปขวางไว้ แสงไฟในห้องกระพริบถี่ อากาศข้างในเริ่มเย็นจนหายใจเป็นควัน และทันใดนั้น เสียงกระซิบเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจดังขึ้นรอบห้อง เด็กน้อยกรีดร้องแล้วชี้ไปที่ประตู ทุกคนหันไปมองพร้อมกัน เงาดำร่างเดิมปรากฏอยู่หลังบานไม้บางๆ เงานั้นไม่ขยับ แต่มือของมันเริ่มคืบคลานเข้ามาตามช่องรอยแตก เล็บยาวและดำสนิทขูดไปบนไม้จนเกิดเสียงเสียดหู กลิ่นไหม้เดิมกลับมาอีกครั้ง แรงกว่าเดิมรุนแรงกว่าเดิม เหมือนห้องทั้งห้องกำลังจะกลายเป็นเถ้าถ่าน บานประตูสั่นสะเทือนรุนแรง เสียงเล็บขูดไม้ยิ่งดังขึ้น จนแม่แทบหมดสติในอ้อมกอดของพ่อ เด็กน้อยเบิกตากว้าง แล้วพูดประโยคที่ทำให้ทั้งคู่ขนลุกเกรียวกราว พวกเขาตามเรามาจากจีน เขาไม่ยอมปล่อยเราไป ทันใดนั้น ประตูเปิดออกช้าๆ โดยที่ไม่มีใครแตะต้อง ความมืดทะลักเข้ามาในห้อง เย็นเยียบและหนาแน่นราวกับมีชีวิต เงาดำก้าวเข้ามาช้าๆ แต่ละก้าวเต็มไปด้วยเสียงแหลมเสียดในหัว เหมือนคำสาปแช่งที่ก้องสะท้อนจากที่ไกลแสนไกล พ่อพยายามตะโกนบอกว่าออกไป แต่เสียงของเขาสั่นและอ่อนแรง เหมือนถูกกดทับจนแทบไม่หลุดออกมา แม่กอดลูกไว้แน่น เด็กน้อยกลับเงียบลงทันที สายตาเขาจ้องไปที่เงาดำนั้นนิ่งๆ ก่อนจะพูดออกมาอีกครั้งด้วยเสียงที่ไม่ใช่ของเด็ก เจ้าของเงานี้ยังอยู่ที่เมืองจีนแต่สายสัมพันธ์ของเขาไม่เคยขาด พ่อกับแม่ตัวแข็งทื่อ เพราะเสียงนั้นไม่ใช่เสียงลูกของพวกเขา แต่มันคือเสียงชายชราที่เต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราดและเจ็บปวด เงาดำคืบคลานเข้ามาใกล้ อุณหภูมิในห้องลดลงอย่างรวดเร็ว จนกระจกหน้าต่างแตกร้าวเสียงดังเปรี้ย และก่อนที่ความมืดทั้งหมดจะกลืนพวกเขาไปทันใดนั้น เสียงกรีดร้องดังสนั่นไปทั่วห้อง ไม่ใช่เสียงของครอบครัวนี้ แต่เป็นเสียงโหยหวน ที่ดังมาจากเงาดำตรงหน้า เงาร่างนั้นสั่นสะท้าน เหมือนถูกบางสิ่งกดทับ แสงไฟสีส้มกระพริบแรงก่อนจะดับวูบ ทั้งห้องถูกกลืนด้วยความมืดสนิท เด็กน้อยเริ่มพูดอีกครั้ง เสียงนั้นยังเป็นเสียงชายชราที่ไม่ใช่ของเขา พวกเจ้าหนีจากเมืองข้าแต่ไม่เคยหนีจากคำสาบานได้ พ่อกับแม่หันมองหน้ากัน ทั้งคู่ไม่เข้าใจว่าคำสาบานที่ว่าคืออะไร แต่ลูกน้อยกลับพูดต่อ เลือดของพวกเจ้าเป็นหนี้และมันจะถูกทวงคืนที่นี่ ในความมืด มือที่เย็นเยียบของบางสิ่งสัมผัสเข้าที่ไหล่ของพ่อ เขาสะดุ้งเฮือกหัวใจเต้นแรงราวจะระเบิด แม่พยายามดึงเขากลับแต่กลับสัมผัสได้เพียงกลิ่นไม่รุนแรง เหมือนเนื้อสดกำลังถูกเผา แล้วแสงไฟก็กลับมาวาบขึ้นอีกครั้ง เผยให้เห็นร่องรอยสยดสยองบนพื้น รอยไม่สีดำไม่ได้เป็นเพียงคราบ แต่เป็นตัวอักษรแปลกประหลาด เรียงกันเป็นวงกลมกลางห้อง เด็กน้อยล้มลงกับพื้น ดวงตากลายเป็นสีดำสนิท เขากระซิบด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยแรงอาฆาต มันเริ่มต้นแล้วและจะไม่มีวันจบง่ายๆ พ่อมองวงกลมบนพื้นไม้ หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก เขารู้ทันทีว่าเครื่องหมายพวกนี้ ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ธรรมดาจะเขียนขึ้นมา แม่เอื้อมมือไปอุ้มลูก แต่เด็กน้อยกลับลืมตาขึ้นช้าๆ ในตาสีดำสนิทมองเธอตรงๆ แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบพร่า ท่านปู่ยังคงรออยู่ที่จีน คำพูดนั้นทำให้แม่หน้าซีด เพราะในความจริงปู่ของเด็กเสียไปตั้งแต่ก่อนเขาเกิด ไม่มีทางที่เด็กจะรู้จักน้ำเสียงนั้นได้เลย ทันใดนั้น กระจกหน้าต่างทุกบานแตกพร้อมกัน เศษแก้วปลิวว่อนรอบห้อง แต่แปลกที่มันไม่บาดใครแม้แต่น้อย กลับหมุนวนกลางอากาศราวกับถูกควบคุม เศษแก้วเหล่านั้น ค่อยๆเรียงตัวเป็นสัญลักษณ์ เดียวกับรอยไหม้บนพื้น เหมือนเป็นการย้ำเตือนว่า สิ่งที่ครอบครัวนี้หนีมากำลังตามรังควานอย่างไม่ปราณี พ่อรีบตะโกน เราจะไม่ยอมเป็นเหยื่ออีกแล้ว เขาคว้าลูกไว้ในอ้อมแขน แต่เด็กน้อยกลับกัดฟันแน่นดวงตาเปลี่ยนเป็นสีแดงสลับดำ แล้วพูดออกมาอีกครั้งหนีไปก็ไร้ค่าตราบใดที่ยังมีเลือดของตระกูลนี้ไหลเวียนอยู่ ความจริงเริ่มกระจ่างขึ้นทีละน้อย นี่ไม่ใช่เงาของคนแปลกหน้า แต่เป็นวิญญาณจากสายเลือดของครอบครัวเอง ที่ยังผูกติดอยู่กับคำสาบานโบราณ บรรยากาศในห้องเงียบงัน มีเพียงเสียงลมหายใจหอบถี่ของพ่อและแม่ ขณะที่เด็กน้อยยังคงจ้องมองพวกเขาด้วยดวงตาสีแดงสลับดำ แล้วทันใดนั้น เขาก็เอ่ยประโยคยาวช้าๆราวกับกำลังท่องมนต์โบราณ ครั้งหนึ่ง ตระกูลของเจ้าได้ทำพันธสัญญาในดินแดนมืดแห่งจีน เพื่อแลกชีวิตและความมั่งคั่ง แต่ไม่มีใครรักษาสัญญา คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอก พ่อรู้ทันทีว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับบรรพบุรุษ เขาจำได้ว่ามีเรื่องเล่าในครอบครัว ว่าปู่ทวดเคยพัวพันกับพิธีกรรมลึกลับ แต่ไม่มีใครคิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริง เงาดำที่ปกคลุมห้อง เริ่มก่อตัวหนาแน่นขึ้น เสียงกระซิบหลายเสียงดังประสานกันรอบทิศ เหมือนคนจำนวนมากกำลังทวงหนี้พร้อมกัน แม่ตัวสั่นกอดลูกไว้แน่น น้ำตาไหลไม่หยุด ทำไมต้องมาลงที่พวกเราทำไมต้องเป็นลูกด้วย เสียงในร่างเด็กตอบด้วยความเย็นชา เพราะเลือดไม่เคยโกหก เจ้าอาจหนีข้ามพรมแดนมาได้ แต่เงาของคำสาบานจะติดตามเจ้ามาจนกว่าหนี้จะถูกชำระ ทันใดนั้น วงกลมไม้บนพื้นเริ่มเรืองแสงสีแดงเข้ม ร้อนระอุจนควันพวยพุ่งออกมา เหมือนประตูกำลังจะเปิด เสียงแตกดังเปร พื้นไม้กลางห้องเริ่มแยกออก วงกลมที่ลุกเป็นไฟค่อยๆขยายกว้าง แสงแดงฉานสาดขึ้นมาจากความมืดเบื้องล่าง พร้อมกับกลิ่นกำมะถันที่ฉุนจนแทบหายใจไม่ออก พ่อรีบดึงแม่และลูกถอยหลัง แต่แรงบางอย่างดูดเข้าหาศูนย์กลาง เหมือนมีมือมองไม่เห็นนับร้อยกำลังฉุดลากพวกเขา เสียงคร่ำครวญนับพันดังออกมาจากช่องว่างนั้น ทั้งโกรธเกรี้ยวทั้งเศร้าโศก เหมือนเป็นวิญญาณที่ถูกกักขังมานานแสนนาน เด็กน้อยที่อยู่ในอ้อมแขนของแม่ ค่อยๆเงยหน้าขึ้น น้ำเสียงไม่ใช่ของเขาอีกแล้ว แต่เป็นเสียงทุ้มแก่ชรา นี่คือประตูแห่งพันธสัญญา เมื่อเปิดแล้วจะไม่มีการย้อนกลับ พ่อกัดฟันแน่นพยายามยื้อแรงดึง แต่ยิ่งขืนเท่าไรร่างกายก็ยิ่งถูกดูดลงไปช้าๆ รอบห้องเริ่มแตกร้าว หลอดไฟบนเพดานระเบิดทีละดวง เหลือเพียงเปลวไฟสีแดงจากด้านล่างที่ฉายเงาโบกสะบัดบนผนัง แล้วเงาดำร่างมหึมาก็คืบคลานขึ้นมาจากประตูนั้น ดวงตาสีเลือดสองดวงลอยเด่นในความมืด มันจ้องครอบครัวนี้นิ่ง ก่อนจะเปล่งเสียงแหบต่ำออกมา ถึงเวลาทวงสิ่งที่เป็นของเราเงามือมาโผล่ขึ้นมาจากประตูไฟ รูปร่างบิดเบี้ยวเกินกว่าจะเรียกว่ามนุษย์ แขนยาวจนลากพื้น ผิวดำเกรียมแตกเป็นร่องเหมือนถ่านที่ยังคุกรุ่น ทุกก้าวที่มันก้าวขึ้นมา พื้นไม้สั่นสะเทือนและไม่เป็นรอยดำตามรอยเท้า ดวงตาสีเลือดจ้องตรงมาที่เด็กน้อย ก่อนมันจะเอื้อมมือยักย้ายออกมา เสียงแตกดังลั่นราวกับผนัง ห้องจะพังทลาย แม่กรีดร้องสุดเสียง กอดลูกไว้แน่นจนแทบหายใจไม่ออก พ่อยืนขวางตรงหน้าแม่รู้ว่าไม่มีทางสู้ได้ แต่เขาก็ไม่ถอยแม้เพียงก้าวเดียว ทันใดนั้น เสียงจากในร่างเด็กน้อยดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงโกรธเกรี้ยว แต่เป็นเสียงสั่นสะท้านเหมือนการสารภาพ ปู่ของเจ้าเคยขอชีวิตเพิ่มจากข้าด้วยการแลกเลือดตระกูล เขาหนีไปได้แต่ลูกหลานของเขาไม่อาจหนี พ่อหน้าชาวาบเขาเพิ่งเข้าใจว่านี่สัญญาที่ถูกพูดถึง คือวิญญาณบรรพบุรุษของตนเอง ที่เคยใช้ชีวิตและความตายของคนรุ่นหลังเป็นเครื่องแลกเปลี่ยน ร่างมือหมายกมือขึ้นสูง ไฟสีแดงบนพื้นลุกโชนขึ้นราวกับจะเผาห้องทั้งห้อง เสียงโหยหวนจากวิญญาณ